สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเช้าตัวเด่นก็คือ ศูนย์กับสาม ห้ากับแปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม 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 ห้า สาม แปด ศูนย์ สาม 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 ห้า หนึ่ง สาม แปด สี่ ศูนย์ สอง หก จับคู่ก็ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ห้า แปด แปด ห้า สาม แปด แปด สาม แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปบ่าย แปดกับหนึ่ง สามกับหก แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด หก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง ห้า สาม หก ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด สาม หก จับคู่ก็ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม หก หก สาม หนึ่ง หก หก หนึ่ง หก แปด แปด หก เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเนอะ ใครจะลุ้น วี ไอ พี ก็จับคู่ลุ้นเอานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ